กราบสวัสดีครับ ตามเคยครับผมกับเกมไฮโลไทยครับ วันนี้เรามาในทุนอยู่ที่ 7,000 ครับผมมาดูครับไม้ที่1ครับผม เปิดไปที่ต่ำครับผมไม้แรกเปิดต่ำเปิดต่ำครับเปิดหน้าต่ำเลยครับวันนี้ มาดิไม้ที่1จะได้ไหมหน้าต่ำครับ อุ้ย3 1 1 3 6 ได้อยู่ครับไม้ที่บวกเท่าไหร่เนี่ย
1 3 6
หน้าต่ำครับหน้าต่ำ อุ้ยมาแล้วครับ2,900 2,900ไม้สองครับไม้สอง ไม้สองก็น่าจะเป็นที่ขอดูเปอร์เซ็นต์นะ3 3 4ครับน่าจะต่ำครับผม เดี๋ยวนี้3 4น่าจะต่ำ มาครับมา เลยครับ มานี่จะเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า3 4ครับ3 4มาดิ เปิดมาลูกพ่อเปิดมาเปิดมาลูกพ่อ4มาแล้วครับผม อุ้ย2 4 4
2 4 4
อุ้ยไม่บอกอะไรเนี่ย มาอีก 3,000 ครับมาอีก 3,000 กำไรครับกำไรไม้นี้กำไร2ไม้ติดครับ2ไม้ มาดูครับไม้สามไม้สามไม้ตัดสิน มา อยากใส่สูงนะแต่คิดว่า ออกต่ำอีกบอกว่า ไม่เป็นไรสูงกัน มา ไม่เสียหายไม่เสียหาย มาลองครับมาลอง เปิดมาดิ เฮ้ยคูณแบบนี้6ครับ6 1 1 3 6เท่
1 3 6.
ให้ขาดทุนป่ะเนี่ย โอ้กำไรอยู่ที่ 1,100 ครับผม อย่างน้อยก็ได้กำไรครับ